สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูแปลงหญ้ารูซี่นะครับ นี่นะครับก็ เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นแปลงนานะครับ นี่นะครับก็มาถึงคันนาตัวนี้นะครับ ก็ปั้นคันนามาใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ข้าวนะครับ ข้างบนนี้หว่านหญ้า รูซี่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็พื้นที่เกือบไร่หนึ่งนะครับ ใช้ท่อน ขออภัยนะครับ ใช้เม็ดพันธุ์สามกิโลนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไปสามสัปดาห์แล้วนะครับหญ้าก็ขึ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่านะครับสามกิโล เม็ดพันธุ์อาจจะน้อยไปนะครับ ถ้าจะให้ดีก็น่าจะเป็น สี่ห้าโลนะครับ สี่ห้าโลต่อไร่นี่กำลังดีเลยนะครับ นี่นะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับ ก็คาดว่า อีกสักสามสัปดาห์อีกก็น่าจะตัดให้ วัวควายกินได้แล้วนะครับ ตรงที่ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็เป็น ที่น้ำขังนะครับ ก็เป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ นี่นะครับตรงนั้นก็เช่นกันนะครับ ก่อนปลูกนี้ก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยก่อนนะครับ ก็เพิ่งลองหัดปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำดีๆก็ ฝากแนะนำมาด้วยนะครับ มาดูตรงนี้บ้างครับ ตรงนี้ก็เอาหญ้า เป็นพันธุ์หญ้าเนเปียนะครับ ก็เอามาปลูกบน คันนานะครับ ก็ปลูกไม่เยอะนะครับ นิดเดียวนะครับ นี่ก็ประมาณสองอาทิตย์นะครับ หญ้าเนเปียสองอาทิตย์ก็ โตประมาณนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ